ยัง ไม่ก็จะเริ่มไง
ไปเลยค่ะ
อ่ะต่อจ้ะ
ครับ
อ่ะวันนี้มาร่วมงานเปิดโซนใหม่ของสยามพารากอน
ใช่ Lux Hall ครับของสยามพารากอน
แล้วแล้ว
ก็เป็นอีกโซนที่อินครับ เพราะว่าทั้งการทำงานและชีวิตจริงก็คือทั้งใส่แล้วก็ร่วมงานกับหลากหลายแบรนด์มาก ๆ รวมถึงแบรนด์ที่ตัวเองเป็นเป็น Friend of Maison ด้วย ก็อยู่ใกล้ ๆ นี้เลยครับ
สัมผัสถึงความ luxury ขนาดไหนคะในโซนนี้
ผมว่าทุกวันนี้เราน่าจะความ luxury มันน่าจะใกล้ตัวมากขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนน่าจะมีความ luxury ในตัวเอง
อ่าฮะ
ใช่
อ่าฮะ
ต้องมีสักชิ้นแหละ
มัน อ่า
มีทุกคนเลย
อ่า จริงๆมันสะดวกสบายขนาดไหนเพราะมันรวมทุกสิ่งอย่างไว้ไว้ในโซนนี้หมดเลยง่าย
แบรนด์เลย
ผมว่าแบรนด์ใน Lux Hall นี่ค่อนข้างจะครบจบในในโซน hall นี้มาก ๆ แล้วก็แบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ที่น่าสนใจหรือแบรนด์ที่เพิ่งเข้ามาแบบสด ๆ ร้อน ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นแบรนด์ที่เป็นโซนที่รวมสิ่งที่น่าสนใจใครที่ love แฟชั่นหรือว่า love luxury brand ก็น่าจะเหมาะกับทุกคนครับ
ต่อฝากเลยค่ะสำหรับโซนนี้
ครับผมก็วันนี้นะฮะก็ถือเป็นการประชาสัมพันธ์ ไม่รู้จะใช้คำไหนดี แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งโซนของสยามพารากอนที่น่าจะมาเช็คอินเดินเล่นช้อปปิ้งเพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งโซนที่ hype มาก ๆสำหรับ Lux Hall นะครับยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ
ค่ะ
ฝากทุกคนไว้ด้วยครับโอ้ย
อ่ะ
แก้ให้ด้วยหนึ่งสองสาม
วันนี้เหมือนแบบมาเจอคู่แฝดพีพี
บอกแล้วว่าเราไม่ได้หน้าเหมือนกันครับ
บอกว่าแต่ลุควันนี้ก็คือแบบว่าแฝดคนละฝาเลย
ดำล้วนน่ะเหรอ น้องมีลายนิดหน่อย
เออ
เมื่อกี้แซวกับพีพีว่าผมเป็นตอนเด็กพีพีเป็นตอนแก่พีพีหัวขาว
อ๋อ
ล้อเล่น
คือมีการบัฟกันของนักข่าว
ไม่เรารักกันสุด
เออคนคนยังแซวเรื่องนี้บ่อยไหมแบบว่าแบบลุคอะไรเงี้ยการแบบแต่งตัวหรือไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยค่ะ
ๆเอาจริงผมว่าเราสองคนไม่ติดแล้วฮะวันนี้ผมก็เล่นส่องหน้ากระจกกันอยู่ก่อนออกมาใช่
อืม ก็คือแบบว่าเหมือนเหมือนกันเหมือนคู่แฝดเลย
ทุกคนครับเราเรียกกันว่าคล้ายน่าจะดีกว่าครับ <laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือนนะ
ก็มีคนละสไตล์กับ
แค่บางมุมแหละใช่หน้าซ้ายเราเหมือนกันแค่นั้นเอง
เออ อืมหน้าซ้ายก็คือวัดเทียบมาแล้วด้วย
ใช่ถามพี่พีดิเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พีมาเนี่ย
อืม
ว่าชอบหันหน้าหาเหลี่ยมที่เหมือนจริงไหม
เออ
ชอบจริงพี่พีใช่
ค่ะ
จะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มทำงานกับพี่พี่แอนแล้ว
ครับ
เริ่มนี่เริ่มยังโปรเจกต์นี้เริ่มถ่ายทำหรือยังต่อ
เนี่ยครับ ผมมาจากกองหนึ่งในร้อยเลยครับ
อ๋อจริงเหรอนี่เธอถ่ายไปกี่คิวแล้วต่อ
โอ้ยดีนะที่ถาม วันนี้คิวที่เจ็ดฮะ
อ่า
ใช่
แต่ตอนนี้พี่แอนก็ยกเราเป็นลูกชายคนใหม่ไปเลย
ฮะ
เป็นยกเป็นลูกชายคนใหม่
ทำไมอ่ะ
พี่แอนบอกตอน
มาไม่ เราเป็นน้องเขาปกติ
อ่า
อันแน่
แต่แต่เขาอัปเดตสถานะให้เราไง
เห็นแล้วน่ารักที่สุด
แล้ว อ่า
เขาบอกเขาไม่กล้าดุเรานะต่อ
จริงไหมคะ
จริงไหม
ก็ไม่ขนาดนั้น แต่ก็ขอบคุณที่อวยกันครับ ไม่เออแค่รู้สึกว่าเวลาโหมดทำงานนะฮะ ผมก็จะไม่ใช่โหมดแบบที่เจอพี่ๆอย่างนี้หรอก ก็เป็นอีกแบบหนึ่งใช่คนเราต้องมีหลายโหมดในการทำงาน
แต่พี่แอนอวยเราเยอะๆเราเขินไหมคะแบบอวยออกตอนหน้าสื่อเลย
ผมว่าเวลาเขาอวยต่อหน้าเขินสุดละ
มีมีไหมพี่ต่อแบบชมต่อหน้าเราหรือเลีย
ม ชอบเขาจะชอบแบบ วันนี้พี่โอเคเลยนะหล่อมากแบบเราก็จะฮะ ใช่
ก็เป็นสายอวย
ไม่เขาไม่ได้อวยหมายถึงว่าคือคือพอเขาละเอียดอ่ะเขาจะชอบดูแบบ
เหมือนแบบดูดูมอนิเตอร์เลย
รายละเอียดในงานแล้วเขาเป็นคนตรงด้วยคนเกิดวันจันทร์อะไรเงี้ย เนาะเขาก็จะพูดอะไรที่แบบ มีความผ่ามาเลยแต่เวลาเราไม่ค่อยพลาดเราก็จะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ <laughs> มันไม่ค่อยโดนรุนแรงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
มีมีโดนดุบ้างไหมพี่แอมบอกว่าไม่ดุเราเลยแต่เราเอาจริงๆเรามีไหมคะ
แต่ผมเก็ตทุกคนแล้วนะเพราะผมเริ่มเห็นนักแสดงโดนเข้าห้องเย็นแล้ว
อืม
มีมี
มี
ไม่ใช่เราแต่เราเห็นเรายืนดู ใช่ อะไรนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้ไม่กล้าดุผมหรอกแค่ผมยังไม่ทำผิดมากกว่า คือดุถ้าถ้าเกิดว่าทำผิดแล้วก็ดุได้
พอเราเห็นคนเข้าห้องเย็นแบบนี้เราต้องยิ่งแบบว่าเอ้ย
ฮะ
หมายถึงว่าพอเราเห็นคนเข้าห้องเย็นอย่างเงี้ยเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างเราต้องแบบว่าเอ้ยทำให้ตัวไม่ให้โดนดุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไหม
ถ้าตอบแบบคนดีก็สงสารเขา แต่ถ้าตอบแบบ คนทั่วไปก็ดีใจที่ไม่ใช่เรา
คิดว่ามันจะมีวันของเราไหมหรือไม่มีแน่นอน
ไม่เพราะว่าผมคุยกับเขาบ่อยผมรู้ว่าเขาเป็นคนพูดตรงมาก
อืม
ตรงจนน่ากลัว
อ่า
ก็เลยแบบเราก็จะดีใจลึกๆว่า ไม่ใช่วันของเรา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่แต่ยังบทของเรามันมีซีนไหนที่มันน่าหนักใจบ้างไหมต่อที่เราได้เห็นแล้ว
ผมว่าเรื่องเนี้ยจุดยากของมันอ่ะมันเป็นเรื่องของ พอเราพยายามไม่ยืนยันยุคอะครับ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราไม่มี period ในเรื่อง เพราะฉะนั้นอ่ะ environment ในเรื่องมันจะยากมากมันจะมีความแบบถกกันว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันอยู่ใน period นี้ได้จริงไหมนะ เจ็ดคิวที่ผ่านมาเราถกกันเรื่องนี้
เจ็ดคิวถกกันตลอดเลยเหรอ
ก็เจ็ดคิวแล้วครับ
ตลอด
ถกกันตลอดเลยเหรอต่อลุงตัวยังเจ็ดคิวที่ถกกันเนี่ย
มันมันลงตัวแล้วมันดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า เวลาเราทำงานทุกคนอ่ะเรา มันน่าจะดีถ้าเราตื่นมาพร้อมแบบพร้อมจะเจอปัญหาเพราะมันเจอทุกวันอยู่แล้วอะไร
แล้วกับยาย่าล่ะคะเป็นไงคะพอเขาพอเขาคู่กันแล้ว
ดีเมื่อวานนี้มีซีนบางอย่างที่ สดๆร้อนๆว่าแบบ happy กันมากๆเริ่ม เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจที่เราได้ ร่วมงานกันอะไรเงี้ย เป็นซีนสำคัญ เมื่อวานเข้าซีนสำคัญไป
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ